ในอดีตกาลเมื่อครั้งพระบรมศาสดาได้ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ได้ตรัสพระธรรมเทศนากับภิกษุผู้มีความกระสันอยากจะสึก เพราะโดนหญิงสาวประเล้าประโลมว่า ดูก่อนภิกษุ ได้ยินว่าเธอเป็นผู้กระสันอยากจะสึกจริงหรือ ภิกษุนั้นจึงทูลว่า พระเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์โดนหญิงสาวประเล้าประโลมพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาจึงตรัสว่าดูกรภิกษุ หญิงอ้วนนี้ได้กระทำความพินาศแก่เธอ มิใช่แต่บัดนี้เท่านั้น พระบรมศาสดาจึงได้นำอดีตของภิกษุผู้มีความกระสันอยากจะสึกนี้ ให้ฟังว่าในอดีตกาลณเมืองพาราณสี ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งณเมืองพาราณสี ได้มีเศรษฐีผู้หนึ่งเลี้ยงโคไว้ใช้งานอยู่สองตัว โคผู้พี่ชื่อว่ามหาโลหิต ส่วนโคผู้น้องชื่อว่าจุลโลหิต ท่านเศรษฐีนี่มีบุตรสาวอยู่หนึ่งคน เมื่อเจริญวัยได้มีเศรษฐีต่างหมู่บ้านมาขอเพื่อไปให้บุตรชายของตน เมื่อตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ฝ่ายท่านเศรษฐีและภรรยานั้นได้ปรึกษากันว่าจะทำแกงอ่อมเพื่อเลี้ยงแขกทั้งหลายที่มาในงานวันวิวาห์ของบุตรสาวด้วยหมูที่ชื่อว่ามุนิกะ เมื่อคิดดังนั้นแล้วจึงทำการเลี้ยงหมูมุนิกะอย่างดีด้วยข้าวยาคูและภัตชั้นเลิศ โคจูลโลหิตนั้นเมื่อเห็นเศรษฐีและภรรยาเลี้ยงดูสุกรที่ชื่อว่ามุนิกะเป็นอย่างดีด้วยข้าวยาคูและภัตชั้นเลิศ จึงถามพี่ชายด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจว่า ท่านเศรษฐีและภรรยาใช้เราทำงานต่างๆนานาในตระกูล แล้วเลี้ยงเราด้วยหญ้าและใบไม้ แต่กลับปรนเปรอสุกรที่ไม่ได้ทำการงานใดๆ ด้วยข้าวยาคูและภัตชั้นเลิศ เหตุใดหนอ สุกรตัวนี้จึงได้ข้าวยาคูและภัตนั้น ฝ่ายโคผู้พี่จึงได้กล่าวแก่โคจูลโลหิตว่า ดูกรพ่อจุลโลหิต เจ้าอย่าได้ริษยาโภชนะของสุกรตัวนี้เลย สุกรตัวนี้กำลังบริโภคภัตที่เป็นเหตุให้ไปถึงความตาย ในวันวิวาห์ของกุมาริกานี้ สุกรตัวนี้จักเป็นแกงอ่อมสำหรับแขกผู้มาในงานนั้น เพราะเหตุนั้น ท่านเศรษฐีและภรรยาจึงได้เลี้ยงดูสุกรนี้ ด้วยข้าวยาคูและภัตชั้นเลิศ ตลอดระยะเวลา 2-3 วันนี้ ผ่านไปได้ 2-3 วัน ท่านเศรษฐีและภรรยาจึงได้ให้คนมาจับสุกรที่ชื่อมุนิกะนี้ เพื่อไปฆ่าแล้วมาทำแกงและกับข้าว เพื่อเลี้ยงแขกทั้งหลายที่มาในงานวันแต่งงานของบุตรสาวของตน โคผู้พี่มหาโลหิตกะนั้น เมื่อเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด จึงได้พูดกับน้องชายว่า ท่านอย่าได้ริษยาหมูมุนิกะเลย มันกินอาหารอันเป็นเหตุให้เดือดร้อน ท่านจงเป็นผู้มีความขวนขวายน้อย กินแต่แกลบเถิด นี่เป็นลักษณะแห่งความเป็นผู้มีอายุยืน หลังจากนั้นไม่นาน คนเหล่านั้นก็ได้ฆ่าหมูมุนิกะ เพื่อนำไปทำเป็นอาหารเลี้ยงแขกในงาน โคมหาโลหิตกะจึงได้พูดกับน้องชายว่า เจ้าเห็นหมูมุนิกะแล้วหรือ โคจุลโลหิตผู้เป็นน้องจึงกล่าวว่า ข้าเห็นผลแห่งการบริโภคอาหารชั้นเลิศของหมูมุนิกะแล้ว หญ้าและใบไม้และแกลบของพวกเรานั้นไม่มีโทษ และเป็นลักษณะแห่งความเป็นผู้มีอายุยืนกว่าภัตของหมูมุนิกะร้อยเท่าพันเท่า เมื่อพระบรมศาสดาแสดงอดีตชาติของภิกษุเหล่านั้นจบลงแล้ว พระบรมศาสดาได้ตรัสว่าดูกรภิกษุ แม้ในกาลก่อนเธอก็อาศัยกุมาริกานี้จนถึงความสิ้นชีวิตมาแล้ว แล้วถึงความเป็นแกงอ่อมของมหาชนด้วยประการนี้ ครั้นทรงนำพระเทศนานี้มาแล้ว จึงทรงประกาศสัจจะทั้งหลายในเวลาจบสัจจะ ภิกษุผู้กระสันอยากสึกรูปนั้น จึงดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล แม้พระศาสดาก็ได้ประชุมชาดกว่า มุนิกาสุกรในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุผู้กระสันอยากจะสึกในครั้งนี้ กุมาริกานี้ได้เป็นกุมาริกาบุตรของเศรษฐี โคจุลโลหิตได้มาเป็นพระอานนท์ ส่วนโคมหาโลหิตได้มาเป็นเราตถาคตนี้แล ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับมุนิกชาดกว่าด้วยลักษณะของผู้มีอายุยืนสำหรับเรื่องราวในวันนี้นั้น ได้คติสอนใจในหลายๆเรื่องค่ะ เรื่องที่สำคัญก็คือเราอย่าเพิ่งไปตัดสินเมื่อเห็นคนอื่นใช้ชีวิตหรือกินอาหารดีๆ เพราะบางครั้งมันอาจจะมีอะไรแอบแฝงอยู่ เหมือนกับท่านเศรษฐีที่วางแผนจะฆ่าหมูมุนิกะนั้น จึงได้ขุนและเลี้ยงดูหมูอย่างดี ด้วยข้าวยาคูและพัดชั้นเลิศ หลังจากนั้นเมื่อเลี้ยงดูจนอุดมสมบูรณ์แล้วก็ทำการฆ่าเสียเพื่อเป็นอาหารนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องราวในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องด้วยนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ